วันนี้ผมจะมาลองเพลงลองลองเพลงอ้ายมีเหตุผลนะครับเนครับฮักที่เจ้าให้มามันมีค่าสำหรับตัวอ้ายบุเคยสิทำลายมัน ไอมีแค่เพียงเจียมตัวววาทุนหัวสิมาปัวฝันปวดย่เมื่อทิมความฝันที่อ้ยเลยนะบอกเคยหใจกับไาต้องหัวใจกับมีแต่เจ้าผู้เสดผู้เศราบอกเคยสิหัวสาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริง แบบผู้หญิงที่อายเห็นค่าให้คนไหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดีสำหรับอยแล้าเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริงให้เกียรตินอกเป็นผู้หญิงที่ายนั้นมีอยา่าเลยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินกวางแคนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หัวที่เหตุแบบนี้ไอมีเหตุผลบอกเคยใจกับไถ่ท้งหัวใจกับมีตาเจา้าผู้เสพผู้เศร้าบอกเคยสิหัวสา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้ญิงที่อ้ยเห็นค่ะให้คนไม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดีสำหรับอาอและเจ้านอนมีค่ะที่พลนไมห่หาเจ้าจริงให้เจียรตต้องเป็นผู้ญิง ไอ้นั้นมีอยากไปจากเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หัวว่าที่แคแบบนี้ไอ้มีเหตุผลแค่อยากบอกให้น้องเข้าใจไอบอกเคอคบใครหลายคนมีแต่เจ้าู้เดียวหน้ามุนเสียใจไอเด้อ ไอฮักเจ้าบ่ได th ้เลยทั้งที่ใจนั้นนี่แต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนใจยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยลักใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมดันนสอนสีมันตะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย